สวัสดีค่ะอุย๋ยและภาษาสลาดยิงค่ะก็คือก่อนหน้านี้นะคะมาปลายปี58อะคะ่ะอุยอ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจายแล้วค่ะก็คือทั้งตัวแล้วตอนนั้นอุย๋ยก็คิดว่าอุย๋ยจะไม่รอดเหมือนกันนะคะเพราะมะเร็งอะเนาะคำว่ามะเร็งใครๆก็กลัว แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ยเเดือนคีมโมไป10ครั้งฉายแสง33ครั้งอุ๋ยรอดค่ะอุ๋ยหายคุณหมอจับมือปฏิหารมีจริงอุ๋ยรอดมา3ปีค่ะใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ3ปีเหมือนคนไม่เป็นอะไรอุ๋ยก็มั่นใจว่าอุ๋ยหายแล้วจะอยู่ๆวันหนึ่งออุอ๋ยได้ไปสอนนักเรียนแพทย์ที่ไมฮิดนแล้วตัวเองอะค่ะค่าเลือดแบบว่าแปรปวนแล้วตัวเองก็เหมือนล้ม ลมวูบลงบ่อยๆพักนั้นจะรูปวูบบ่อยๆคุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัวแล้วก็หาจุดจุดตรงนั้นมันมาจากปอ้ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายให้ด้วยค่ะโอ๋ยรู้แล้วผู้ป่วยแบบจนผูกพันกับผู้ป่วยแล้วอ่ะรู้แล้วมะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะไม่รอดโอ๋ยก็ทำใจไม่ได้นะคะเข้าวัด ปฏิบัติทารรเอาโทรศัพท์มาเลื่อนสุดท้ายเจอโซนีตินนะคะนตอนนั้นอุย๋ยบอกเลยอุย๋ยทำใจไม่ได้เพราะอุย๋ยมีลูกสองคนวันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายค่ะ ถ้าเรากําลังจะจมน้ําแต่มันมีขอนไม้ให้เราเกาะขอนไม้นั้นก็คือเซอร์เตนอยอมเกาะมันมาทั้งทที่มันเป็นแค่เส้นได้บางๆพอเราดูแลผู้ป่วยมาตลอดไม่มีใครรอดหรอกคะ่ะและเคตัวอุ๋ยเองอ๋ยถามคุณหมอว่าคุณหมอบอกอุ๋ยตรงๆเลยนะคะเพราะอ๋ยเป็นคนตรงอุ๋ยมีโอกาสรอดไหมคะคุณหมอตอบอ๋ยบอกว่า ตอบน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหมอุ๋ยบอกตามตรงอุ๋ยปล่อยโฮเลยตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้องเก้าเดือนนะคะไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะอา่าไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับอาการของมะเร็งตับตาเหลืองท้องโตตัวเหลืองแต่อุ๋ยทานโพลิตินไปได้แค่แป๊บเดียวก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบ ภายในสองอาทิตย์นะคะแล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆจนหนึ่งเดือนมั้งคะคุณหมอตรวจค่าเลือดจากค่าเลือดสูงปีดค่าไตสูงปีดกำลังจะต้องฟอกไตอะคะ่ะปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไตค่ะอุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะแล้วอุ๋ยก็ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจนะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ทำหน้างงๆแล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะเหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชี้เอาเมาส์คลิกๆคๆแล้วก็ชี้ให้อุ๋ยดูว่าคุณมีหวังนะเนี่ยนั่นแหละค่ะทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอคนเดียวกันค่ะขอบคุณพอลตินค่ะ จริงๆค่ะุ๋ยต้องขอบคุณพอลีตินจริงๆที่เป็นขอนไม้ที่ทําใหุ้๋ยยึดอยู่ตรงนี้ไดุ้๋ยบอกตามตรงนะคะถ้ามะเร็งตับรอดมะเร็งอย่างอื่นจิบจิบค่ะุอยอยากให้ทุกๆคนที่ฟังอุ๋ยนะคะุ๋ยไม่ได้มาพูดเพื่ออะไรอุ๋ยไม่ได้ชอบขายของแต่ที่อุ๋ยพูดอุ๋ยอยากส่งต่อบุญชีวิตที่อุ๋ยยังเหลืออยู่ อ้ยมีไว้ส่งต่อบุญมีไว้อยู่เพื่อบอกทุกๆคนที่เป็นมะเร็งค่ะไม่ต้องกลัวหรอกค่ะมันก็แค่มะเร็งนะคะขอบคุณค่ะ